ให้ขี่ ผูกข้อก่อนผูกข้อเดี๋ยวให้ขี่ โอ้ดูพี่ใหญ่มองกินเชือกเดียวเลยดู
Fermati, fermati, fermati. Fermati, fermati.
<laughs> เอ๊ะจะตำมาไหม
Vai
อังงาอังงา
vai in mezzo, vai in mezzo. Guarda che no, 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 vai. Oh, fermati.
เห็นไหม อังงามานี่เร็ว ลูก มา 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 ขึ้นพี่ใหญ่โอ้ ขึ้นพี่ใหญ่ไปลูกใหญ่พ่อมาเลยไปขึ้นพี่ใหญ่กัน เฮ้ยไปขึ้นพี่ใหญ่ ไปขึ้นพี่ใหญ่เห็นพี่ใหญ่ไหม
No, guarda.
เออ
Devi guardare, noi.
เฮ้ย YouTube หันหน้ามานี่หน่อยเออโน
ทำมืออย่างนี้บอกลุงไซมอนจะไม่ให้ขึ้นพี่ใหญ่ ไม่ให้ขึ้นพี่ใหญ่เออบอกเลย อย่างนี้อย่างนี้โอเคเอาเร็ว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  เออทำมืออย่างนี้อ่ะพี่ใหญ่ทำไงเออทำมืออย่างนี้อ่ะยกขึ้น เออเร็วเร็ว ลุงเร็วเร็วเร็ว เร็ว
Abbiamo fatto.
ดูกี่ไหม
No, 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 no.
ไม่กล้า
Se vado giù faccio male.
นั้นมันแก้วไหม
Ecco, dai, bene, bene.
พี่หน่อยไงขึ้น
โอ้อยากเชียร์
อ่ะ
เดี๋ยวขี่กับอาชู
<laughs>
ขี่กับอา
เอ้ยพี่ใหญ่เอ้ยติดเสือกโลกไหมเอ้ย
โอ้กำลังเจ็บ เจ็บเจ็บ เจ็บลง
ให้พี่หน่อยขึ้นให้พี่หน่อยขึ้นลุงไซมอนขึ้นไม่ได้เจ็บแขน
ยกขึ้นไปแล้วครับจับขึ้นไปพยุงขึ้นไปเลยเดี๋ยวลง พยุงขึ้นไปแล้วพยุงตัวขึ้นไปเดี๋ยวลง
ฮึบ
เอา จับเชือกดีครับเอา จับพยุงเชือกจับเชือกจับข้างหน้าครับดึงข้างหน้าจับเชือกครับขาลงครับขาลง
<laughs>
ขยับไปด้านหน้าขยับไปด้านหน้า ครับลงคอนะขาลงครับขาลง ขาลงขยับไปหน้าอีกเนาะ เอาขาลงให้ดีๆครับชิดเชือกนี่
Noi, guardami.
แขนไปด้านหน้านิดนึง
จับเชือกไว้จับเชือกที่คอไว้
เชือกไว้ โอ้ยวัดที่ไหน โอ้ย เอ้ย
โอ้ย
ยกมือหน่อยเป็นไรโอ้ย
Ok, ciao, bye bye. <laughs>
หายปล่อยไปนี่แหละ
ลุงจุ๊บจุ๊บขึ้นได้ไหมครับ ลุงจะขึ้นเหรอลุงขึ้นวาสนาเหรอ ไปโจ๊ก
อ๋อ ไปที่ไหนถึง
ขอบคุณนะคะ
เอ้ย
ขอบคุณนะคะพี่ใหญ่ โอกาสเรามี
โอ้ย
เราสถานดีๆด้วยกันจะได้มาบ้าน
โอ้ย เออ
ดีรัตด้วยกันนะคะ
ลงก่อน ลง เดี๋ยวตกจับโต๊ะไป
โอ้ย
เออ
เข้าใจเลยที่ว่านั่งช้างแล้ว
Oh, ma pure.
นั่งนานๆแล้วมันปวดเอว
ไป
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
กูนี่ของ
บ๊ายบาย
กูเซ็งกูเซ็งยิงเซ็ง
Noi
ครับ
sto facendo il video.
ยิงเซ็งยิงเซ็ง
ครับ บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายลุงไซมอนนะ
บายบาย
เออ
บ๊ายบาย
ครับเตะ มือเตะมือ
high five high five ตบมือหน่อย โอเค อีกรอบ
ครับ
เอ้ยเอ้ย
จะได้หนูหนิงไม่มีเวลา
โอ้ โอ้ยก็ได้มาด้วยนะ
เออ
Già fatto.
ถ้าได้ขี่พี่ใหญ่นี่ถ้าจะกรี๊ดเลย
โอ้ยเนี่ยสุดยอดแล้วเนี่ยรอมานานขนาดไหนเนี่ย
รอมานานแล้ว
มาปีแรกเพราะอยากขี่ให้เขาขี่ก่อน
<laughs>
โอ้ยดีใจมากเลย
เพิ่งหาได้2-3 วัน
ใช่ไหม
ก็เลยจะย้ายมาไว้นี่ มาทำเล
มัน จะเรียกว่ายังไงล่ะเขาหายเพื่อเราโดยตรงเลยนะเนี่ย
อ่า
หมดแล้วไฟหรือเพื่อเราคนละเป้ดิว่าเนี่ย สิ
Un po' così, aspetta, aspetta.
ไฟเลยหรือ
Mm.
ผมไม่ขึ้นครับ ตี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 สวยวัดเฮ้ยจะได้ยิงยิงไม่นี่เนาะ ยิงก็ชื่อหน่อยเดินสวยวัดไม่ได้ พี่น้องเนี่ยกูก็ตีไป ตีสุดเสียบ
นิ่งมากพี่ใหญ่อะนิ่งมาก
เดี๋ยวคิดพี่หน่อยค่ะนั่งพี่ใหญ่เป็นนาทีนะทีนี้
ค่ะ
เออ
ได้เลย
YouTube.
บายบายบายครับคร
<laughs>
<laughs>
ับ
Eh,
บายครับ
แล้วลุงเลย
no, guardami un attimo.
บายครับ
No. Fatto un video, foto, quello che vuoi.
อ่า
ครับครับ
ถ้าจะจุดกระโดดสเตอร์อะไร
วาดอ้วนตัวนี้หลังแล้วนี่
เอาไว้
อ้วน
ตะแกรงรถก็ได้ลุง
No, mi
กระเป๋าอ่ะ
ไม่กล้าขึ้นเพราะว่าแขนไง
ผมใช้กำลังไม่ได้
ใช่แกเพราะว่ามันปกติแกขี่กับบันไดไง
เออ
ปีแรกแกขี่กับบันไดอันนี้มันต้องใช้แรงเหวี่ยง
ขึ้นบันไดเอา
เป็นทีของเราแหละปีนี้ I win you
Ah,
I win you
<laughs>
อ๋อยูทูบเป็นเพื่อนเลยเอ I win ปีนี้ปีของ I นะ I win I win โอ้พี่ใหญ่
Next year you lose.
I win I win you I win โอ้พี่ใหญ่นิ่งมาก พี่ใหญ่นิ่ง มาก
Noi, guarda qui,
ครับ
Fai qualche segno col braccio. Boh, quello lì è video, finito.
อาทูบดูอาทูบว่าแต่ยูทูบ
แล้วถือไว้ทำไมเนาะอ้อยนี่พี่ใหญ่นี่อ้อยหรือเต็มอยู่ถือ
L'ho già fatto, l'ho già fatto.
โอ้
อ้อยไว้
ยเด็กอะไรไม่กลัวช้างเลย เนี่ยเห็นเนี่ย ฮะอาทูบมานี่ไหม มานี่ไหม
ไม่
ครับ
Dai, no, è che ogni cosa sta lì, va là.
วิวัฒนาครับบุญชุมเลย
โอ้ดูดู
วันบุญชุม
ดู
บุญชุม
<laughs>
มาได้ว่า
ฮะ
นะ มาได้ว่า
Oh,
แล้วไปให้คนที่บ้านดูอิจฉาเลยที พี่หน่อย
อีสานแน่นอนแหละ หลานยังบอกว่านะป้าจะได้ขี่ไหม ไปเลย
แต่พี่เคยจี้แต่พี่เคยจี้เนี่ยเนี่ยครับ เออเธอว่าเธอ
พี่ใหญ่นิ่งมากไม่ไม่ชื่อเลย
ยก
อ้าวลงมาทำไมน่ะ
ดูคือเรื่องพี่ควายจี้ดูควายจี้
โอ้ยวาสนาอ้วนจนแบบพุงกลางเลยอ่ะ
อ้วนจนแบบ
เลี้ยงดีจังเลย พุงกลาง
เนี่ยมันแก้วอันวาดไว้นี่
เอาเลยนี่ มันน้ำมัน น้ำน้ำน้ำ น้ำน้ำมันตัว น้ำน้ำ อยู่นี่
L'ho già fatto una marea di video, marea di foto.
เออพี่ใหญ่จะ ได้กินมันแก้ว
ไม่รู้คนแฟนคน
เอาอ้อยวางเลยวางอ้อยเลยพี่ใหญ่นี่
Vieni giù.
ฮะ
Vieni giù.
น่าถึง
<laughs>
จะบอกลงไว้
Bye bye.
<laughs> บ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อนนะคะไอ้ดีใจอ่ะ คนแฟน
มาทุกปีไม่เคยได้ขี่มาทุกปีไม่ได้ตกมัน
ไม่ทุกที โอ้แล้ว ปีนั้นน่ะหนู บอกให้ขี่
Ma quella
เออ
พายโค้กไม่กล้าขี่กลัวพายโค้กนะ
noi, quella è incinta di 2 anni fa, ha partorito.
ไอ้ pezzo adesso cinta ancora quella in casa
Ah,
a tra po'.
สมมติได้ขี่พี่ใหญ่แล้วไปขี่โค้กคนละอย่างเลยนะทีนี้สูงก็สูง
เอออีกพกพยุงตัวไม่ได้คอมันไม่ใหญ่เท่าพี่
โอ้ เหรอ ใช่ไหม
คงจะไม่นิ่ง
นั่นแหละปีนั้นที่แกขี่ที่ไซมอน
you know, ne?
ขี่โค้กอ่ะแล้วไอ้ขี่พี่ใหญ่แล้วแกบอกให้ขี่โค้กไม่กล้าขี่ไงเพราะโค้
Ok, see you Puni.
<laughs>
กสูง
เออ
เหมือนเจอน้ารุนปีแรกอ่ะน้ารุนให้ขี่ฟุกไม่กล้าขี่ฟุกสูงนะ
อ่ะฟุก เออ สูง
คอก็ไม่นิ่งคอก็จะเล็กเนี่ย
ใช่
คอ balance ตัวไม่ได้
ไม่เขาไม่นิ่งเขาไม่นิ่งนะแต่พี่ใหญ่นี่เขานิ่งมากขนาด ให้นิ่งๆว้ายพี่ใหญ่นิ่งๆนะครับนิ่งๆนิ่งๆนะครับ นิ่งนะ นิ่งนะครับนิ่งนะ แต่หน้าเขา
สมใจพี่หน่อยเลย
โอ้ยสนใจแล้วรอมา
เออ <laughs>
สนใจเลย แม่วาด
ดูแม่บ้านสิถือมัน แก้วไว้สองสามลูกดูสิ
Adesso <laughs>
กินพี่ใหญ่กินเร็วๆหน่อยแม่บ้านมันแย่งหมดแล้วนั่นโอ้ยเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย
อางามมานี่มา
เร็วๆหน่อย
มาไหม
Vieni giù, va, vieni giù, va.
ลงเหอะลงเหอะนั่นบอกให้ลงได้แล้ว
<laughs> อิจฉาอิจฉาอิจฉาได้ขี่ได้
ใช่แกไม่ได้ขี่แกบอก
ดูทำได้อิจฉาอิจฉา
มาอยู่มาใกล้ๆไอ้แม่โฟโต้ให้
Ah?
เอาไปโฟโต้เส้นไหมคนแม่
Chi è?
พี่นี้ไงมาทางนี้
Ah, il numero che è il numero qua?
20 53 80.
จับคอไว้นะจับเชือกไว้ครับ
ค่ะ อ๋อ
E dopo cosa si fa?
Ma che detto tanto quello di l'ultimo.
นี่ดูสิ โอ้ย
ลงเลยยัง
โอ้ย
ทำโน่นทำก็
มีไหม
ไอ้ ถ้าเราตัวเทเลโฟนก็ได้
ไหนไหน
เดี๋ยวเราคุยไป
เฮ้ย
นู่น แต่ยังก็อ่าน
ได้หรือยัง
เดินกับอ้อนว่า
ได้ไหมถ่ายหรือยัง โอเค โมโต้
เป็นยังถ่ายรูป
แกจะให้ถ่ายรูปให้
เออเออ
โอ้ขออนุญาตนะคะ
เอ ครับ ไปแล้วเออ
เอาลงแล้วลงแล้วเรียกนั่นแหละ
ครับ <laughs> ลง บอกให้ลงให้ลงเรียกอยู่นั่นเลยเนาะพี่หน่อยครับ เออแม่มุมแม่มุม
จับเอาขาลงครับเอาขาลงมาดิ
แม่มุมแม่มุม
ย่อนลงแล้วก็จับ
กลัวกลัว
ขาเล็ก
ขอบคุณนะคะสนใจศาสนาแล้วเนี่ย คนไม่ได้ขี่ลงลงลงปุ้ยเอ้ย
<laughs>
ขี่นานเกินไปละ
มีคนอิจฉาเนาะมีคนอิจฉา
รีบไปกินนี่
ได้ขี่ดาน
ถ้าแกขี่ได้ก็ไม่ให้พี่ขี่ของแกเนี่ย
<laughs>
เห็นไหมไอยูทูบ้ติดใจลุงไซมอน
ไปแล วมีความสุข happy happy
ไปไปไป